มาครับโอ้โหด่านนี้ High Street ไป ไปเปิดกล่องดีกว่า วี สี่ นะอันนี้ เปิดกล่องเลยไง หาเข็มแต่ว่าเราไปป่วนดีกว่า เจอข้าวสารเสกแล้วตอนนี้มีให้สวดแล้วไง ข้างบน เราจะเปิดกล่องให้เพื่อนก่อน ค่อยไปป่วน ซ่าวันนี้มาซ่า วันนี้ยันวันนี้ยัน นี้ข้าวสารเสก เฮ้ยเอาแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยนู่นไงเป็นเบล ฝั่งตรงข้าม ฝั่งเราเป็นลิกเกอร์ว่ะโอ้ ยังไม่ได้ไม่ไหวเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเขาอยู่กันตรงนี้เขาอยู่กันตรงนี้เออนั่นแหละ ไปบล็อกทางบล็อกทางโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ เฮ้ยยาเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้เหมือนเราจะโดนเหมือนเราจะโดน เหมือนเราจะโดน โอ้เราไปช่วยเพื่อนไม่ได้เลย เอาแย่แล้ว เราไอชาอยู่ตรงนี้ด้วย โดดพร้อมกัน โอเคโดด เอาไปแล้ว แย่แล้วเหมือนเขาจะตามไอชาแล้วเด็กอยู่ตรงนั้นเทอยู่งี้กันเป็นขบวนเลยว่ะ เหมือนจะ support กันด้วยแล้วเราหากล่องเปิด รอสักครู่ ใครเนี่ยอยู่ข้างหลัง เฮ้ย เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง โอ้โห <laughs> แอบปลาไง แอบปลาไง เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราเจออีกแล้ว เจออีกแล้วโอ้โหแล้วเขากิน เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยว โอ้โหมีคนมุดแล้ว เป็นฝั่งนู้นแล้วนัวจัด เฮ้ยเดี๋ยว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 จะวันฮิตนะเนี่ย โอ้โห อ่าได้ ได้เลย ได้เลยเราไปแล้วผีช่วยตีสตันให้เรา ไปหาของแล้ว จังหวะนี้แหละต้องได้เข็มแล้ว ต้องได้เข็มแล้ว อย่าบอกนะว่า อุ๊ย อุ๊ย นี่ไงอยู่ตรงนี้ เฮลช่วยด้วย เห็นนะน่ะเห็นปะวะ ไม่เห็นงั้นไปแล้ว เฮ้ยหนึ่งหนึ่งนะตอนเนี้ย โอ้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 เขาเล่นกันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยกล่องข้างนอกยังไม่ เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วสองหนึ่ง ไม่เป็นไรมีประเอ้าตีทะลุประตู โอ้โหสองสองแล้วไม่เจอยา สามเอ้ยสามสองแล้วผมไม่เจอยา แล้วเมื่อกี้โดนตีทะลุประตู เดอะริกเกอร์ เอา กดเกิดได้เลยว่ะ เฮ้ยเรากดเกิดเลือดเต็มด้วย ยังเอา เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่มีของช่วยว่ะ ก็นึงหาไม่ไหวช่วยตีให้ลิกเกอร์ก่อนเฮ้ยนี่ไงเข็ม ไว้ไว้เข็มไว้ ไว้ใช้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ลิกเกอร์อยู่ข้างหลังเรานะ เราจะ ไปช่วยเขาได้อย่างไร ลิกเกอร์ใกล้จะไปแล้วว่ะ ลิกเกอร์ใกล้จะ เรียบร้อยหมดเวลา เราเจอเข็มแล้วเราจะไปซ่าแล้วนะ โอเคมีประคำไง แล้วมีประคำมีประคำไงเจ็ดเจ็ดเจ็ดออกไง แล้วมันยังไงอะเฮ้ยเมื่อกี้ผมต่อยโดนนะ เอาล่วงไปเลยดิ เรียบร้อยว่ะเบล เฮ้ยเราเจอเข็มอีกแล้ว เจอเข็มนี้ผมต้องไปซ่าอีกแล้วนะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นขอหาของแป๊บ ไปซ่าแบบขอเข็มแล้วลิกเกอร์ไว้แล้วไง เฮ้ย เสียงแบบนี้ชัดเจนมาก เอ้ย นี่ไงทำ damage ไง ซ่าไงโอ้โหแล้วเกือบโดนแล้วว่ะแล้วเขากดโล่เลย เฮ้ยเจนต้าไงเจนเจน ต้าไง ไปได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เรายัง ไปใช้เข็มให้ดูเลยดีกว่า เข็ม เข็ม นี่ไงฮิวตัวเอง ว้าวฮิวเรื่อยๆนะ อ๋อ แค่นี้เองเหรอ น่าจะใช้ดีกับเดินฉีดนะผมว่า แต่มันเพิ่งเลเวลแรกไงเลเวลห้า มันเลยอาจจะแบบว่า ต้องเวลเยอะกว่านี้หรือเปล่าแล้วเหมือนเอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนจะตามนิพาเอ๊ะ แล้วเลือดเรายังไม่เต็มด้วยนะแต่ก็ไม่เป็นไร สี่ต่อสามมาตอนนี้ ไปดูดีกว่าโอ้เจอเข็มอีกแล้ว อืม นี่ไงราตรีฝั่งเรา นอกเปิดหมดแล้ว ข้างนอกมีข้าวสารเสกให้เล่น ไม่เจอไม่ไหวเลยอ่ะ จะเจอเข็มเยอะดี ฝั่งนู้นก็ราตรีนะ เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ใช่ปะวะ เมื่อกี้ฝั่งเขาปะวะโอ้โหหลอนไปหมดแล้ว ฝั่งไทยเป็นฝั่งใครเนี่ย ไม่ตามเราแล้วนะแล้ว ขอหาของก่อนเฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้วดอนอยู่ไหนอะ เฮ้ยดอนดอนอยู่ไหน เฮ้ยอันนี้มันนิพาอันนี้มันนิพา เฮ้ยดอนอยู่นี่ผมต้องช่วยดอน เอ้ยดอนไม่เป็นไรแล้ว เออ <laughs> เอาไว้ได้เอาไว้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่มันตัวจริงเสียงจริงสอง แย่แล้ว เฮ้ยโอ้โห โดนแล้วเดี๋ยวผมไปหายาก่อน อยู่ข้างนอกยาอยู่ข้างนอก จะได้หาหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไง นี่ไงมาดิ มาดิอุ้ย อุ้ย ตามหรือเปล่าไม่ตามว่ะ โอ้ย รู้สึกว่ามาข้างหลังจะเจ็บนะน่ะโอ้โหสองหมัด อุ้ยโอ้โหแล้วต่อยโดนต่อยด้วยนะ โอเคนี่ไงเข็ม ไปอยู่อีกทีหนึ่งอันนี้น่าจะเต็มนะ โอ้โหแต่หลอดแบบว่า ไอ้นี่มาก สี่สี่แล้วว่ะ เวลาตีฝั่งโอ้ยมีเบลว่ะฝั่งเราเป็นเบลนะ โอ้ซีซีเลยเหรอ เฮ้ยไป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  เฮ้ยมานพ โอ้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  ทางนี้เพื่อน เห็นไหมน่ะเฮ้ย เฮ้ยปิดประตูปิดประตูเลยไง เอาแล้วผมโดนสายสิญจน์ แล้วเหมือนจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้ มางี้เลยเหรออืม ไม่จะไม่ยอม นิพาสวดอยู่ไม่นิพาฝั่งเขา ขอของเล่นหน่อย ของโจมตี เอ้ยเอาวะ ทำ damage กับผีนะ เฮ้ยเดี๋ยว รู้เหรอ รู้กูปะเนี่ย นี่ไง นี่ไงเอา นี่ไง ล้มไปดิใช่ไหม กลายเป็น เรียบร้อยไปแล้ว เอาว่าประคำไป เฮ้ยแต่เบลฝั่งเรายังไอ้นี่อยู่เลย เปิดของดีกว่า เอฝั่งนู้นโอ้โหฝั่งนู้นไปหมดเลย แล้วเขาอยู่ไหนกันเนี่ยผมมีไม้หวาย เฮ้ยอยู่ไหนกัน โอ้โหเกือบเก็บหมดแล้วอ่ะเออแต่ว่าผีเก็บไม่ได้นี่หว่า นี่ เฮ้ยเฮ้ยไปดีไปดีไปดี มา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  มาดิเออจ้วงไปทีนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกขออีก เฮ้ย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 โดนแล้วโดนแล้วอันเนี้ย โดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยประคำ ประคำ เฮ้ยตรงนี้ก็ประคำอีกทำ damage ต่อผี ทำ damage หนักๆเน้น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  เรามาต่อย ต่อยผีอีกอีกรอบนึงเจ็บนะนั่น เฮ้ยเรามีกระโดด เดี๋ยว เออกระโดดกระโดดกระโดด ไป superhero landing ไหนวะ โอ้โหอันนี้แหละต้องการยาของจริง อันนี้ยาแน่ๆ ต้องการยา ไอชาจูไปก่อน หายาก่อนได้ไหม ไอชาโดดปะวะ โดดโดดงั้นเราเปิดได้ ผมจะเรียบร้อยแล้วนะดูเลือดจากสภาพไปว่า สกิดก็น่าจะไปแล้ว ตอนนี้ต้องหายาแล้วแหละ เราต้องแอบแล้วว่ะเจ็ดต่อสี่ แล้วเบลฝั่งเราก็กำลังจะเกิดติดไอ้นี่อยู่ด้วย เฮ้ยแย่แล้วมันแปลงตรงนั้นเลย โอเคไม่เจอเรานะกด R ไปแล้ว ขอยาต้องใช้สองเข็มแน่เลยสภาพเนี่ย ไม่น่าต่ำกว่าสองเข็ม ไปช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเรานี่คือเจ็บหนักมากแล้วไอชาก็เรียบร้อยไปแล้ว โอเคตรงนี้มีของเล่นเยอะอยู่ เอ เอ ไม่คิดจะออกเข็มไม่เลยหรอไอชาเกิดแล้วว่า เราจะไปหวันแล้ว นิพาก็รู้สึกว่าจะไปหวันไม่ได้ นี่ นี่นี่ไงปล้นของอืม เฮ้ย เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยอะไรเหมือนไส้เหรอ แย่แล้วเราโดนไม่ได้นะ ทีเดียวคือจบเลยนะ มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยมาแล้ว โอ้ no help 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 ไหนนี่ไง ต้องตีมันนบฮ่า โอ้ไม่ได้โดนโดนลุม เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรหกต่อแปด ไหน เอาว่ะก็เล่นอยู่อืมจะได้ตัวนึงแล้ว แต่ก็ยังชนะอยู่ยังชนะอยู่เอาได้หรือเปล่านิพา จุกเดี๋ยวโดนนี่ไงเรียบร้อย โอ้โห ใช่ไหมเก้าต่อเท่าไหร่อ่ะเก้าต่อหกหรอ เรียบร้อยว่ะ